ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมบัตเตอร์ทีวีนะครับผม หลังจากที่ผมไปดูช่องของพี่ชักกี้มาแล้วครับผมพี่ชักกี้เออ เออ นี่ครับ ผมอุตส่าห์ผมไปดูช่องพี่ชักกี้มาครับผมเรื่องนี้ครับผม เห็นมันเป็นรูปคนกำลังถือเออ เอออะไรวะรูปภาพคนนะครับผมแล้วก็ จับไปมาครับผมผมก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรผมก็เลยกดเข้าไปดูครับผม ตอนแรกอ่ะโอ้โคตรเถื่อนนะเรื่องโคตรเถื่อนแต่ว่าตอนจบเนี่ยโคตรน่าเศร้านะครับผมผมก็เลยมีแรงกำลังใจทำทำทำอะไรทุกคนรู้ไหมทำทำ ทำเกม Dude of War นั่นเองนี่เพราะเกมอ่ะที่เขาที่พี่เช็คกี้เล่นอ่ะคือเกมอะไรวะ เกมแบบ เกมอะไรวะพวกนี้ก็คือเป็นเกมแนวยิงปืนอ่ะเออเหมือนเกม จี ที เอ อ่ะผมก็เลยจะมาเล่นเกม Dude of War นะครับผมในโหมด Multiplayer นะโอเคมาเล่นเลย โอเคนะครับ
เงียบเงียบ
มาเล่นเลยดีกว่า โอเคนะครับผมบางทีอาจจะมีเสียงขัดจังหวะหน่อยนะครับผมขอไปด้วยนะครับผม โอเค โอเคนะครับผมบางทีอาจจะมีเสียงขัดจังหวะหน่อยนะครับผมขอไปด้วยที่ผมมาถ่ายคลิปนี้เกม Dude of War ในโหมด Multiplayer อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเห็นยอดวิวมันดีครับผมสิบสองคน สิบสองครั้งครับผมคนดู เฮ้ย เราจะมาเล่นโหมดทีมแปะ แล้วก็กดโหมด โลกนี้ว่ะไปเริ่มเลย แต่ปืนมันจะหมดเวลาก่อนไหมเนี่ยเมื่อกี้ไปดูดฝุ่นมา ไปไปไปเริ่มเริ่มเริ่ม
ไป
หาเซิร์ฟโคตรยากเลยนี่นาแล้วมันยังไม่เริ่มเลยอ่ะ มันค้างมาเนี่ย ไม่รู้ เราเริ่มแล้ว เริ่มหลายรอบเลย แต่ครั้งแรกมันยังไม่เริ่ม สงสัยหาเซิร์ฟไม่เจอผมก็เลยออก เพราะว่า ตอนนี้ผมกำลังเล่นเซิร์ฟอันนี้อยู่ มันกำลังหมุนนะครับผมนี่ เนี่ยมันหมุนไปหมุนมา มันก็เลยน่าจะเล่นไม่ได้ ผมก็เลยเอาไม่เอา เซิร์ฟ เนี่ยมันหมุนอยู่อะ
ไอ้ต้น นี่เราคุยแล้ว
อ่าได้แล้วโอเค ได้แล้วเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่ม
เงี้ เงี้
โอเค เริ่มกันแล้วนะครับผม ไปเราเริ่มกันเร็วเราอยู่ทีมสีฟ้าเหมือนเดิมอยู่บ่อยเหมือนกันในทีมนี้
ช่วยด้วย
โอเค ตอนนี้ทีมแดงทีมแดงนำนะครับผม ผมไม่เห็นใครเลยมีแค่สี่คนเองอะ
ลองให้ประกอบ
เราจะยิงแบบไม่พูดดีกว่านะครับผม มันไม่มัน
ประกอบไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ใช่มาตีเหรอ
ไม่ได้แล้ว
ตีเหรอมาตีเหรอ
จบไม่ให้หรอก พ่อพี่ ไม่หายตัวนี้
ปืนมันแรง
ไม่หาย
โคตรแรงปืนผมไม่แรงว่าปืนผมเป็นปืนกลน่ะ
คุยแล้ว
มันไม่ค่อยแรง นะครับ แล้วเพื่อนก็ไม่ฆ่าใครเลยอะสิ
ก็ไม่รู้ที่ทำ
เดี๋ยวเซิร์ฟใหม่ คนน้อย
พ่อมี
เซิร์ฟคนน้อยครับผมเซิร์ฟเมื่อกี้อะคนน้อยงั้นเราจะไปหาเซิร์ฟใหม่ครับผมเอาเซิร์ฟแบบยิงแบบล่าค่าหัวเลยดีกว่าไป ล่าค่าหัวเลย โอเค โอเคไหม อ้าวอยู่ทีมแดงเหรอ อยู่ทีมแดงว่ะเนี่ย มันอยู่ทีมแดงเลยอะ หรือเปล่า มันเราอยู่ทีมฟ้าคนเดียวเปล่า อ่ะ ลืม เอ้ย เริ่มไม่มีวันลดอีกแล้ว คนบัก เออไอหมอนั่นอะ ทำอะไรอยู่อะ พ่อหนุ่มทำอะไรอยู่พ่อหนุ่ม ไม่ต้องมาวัดเลยนะ เฮ้ยนั่นอะซื้ออะไรอยู่อะ สมน้ำหน้าไปสมน้ำหน้าเฮ้ยเขายิงวะโอ้ยยิงแบบเฮ้ย มันยิงทางไกล มันยิงทางไกลหมอนั่นน่ะ
อืม ไม่คุย
น่าจะเป็นตัวละครแบ็คแจ็ค
ว่าไม่รู้
พูดอะไรเรื่องเกมซูเปอร์สตาร์หน่อย
ให้
เออ
ตัวหลังด้วยหน่อย
มาเกากับพี่ โอเค
นี่ตัวอย่าง
ซึ่งผมเน้นไม่พูดนะเออว่ารู้สึกว่าถ้าไม่พูดมันดูเท่ดีในการเล่นเกมเฮ้ย ใครวะเนี่ย เฮ้ย ไอผิวดำผิวดำอ่ะ ผิวดำอะครับ ผิวดำเฮ้ย คิงใครมายิงอีกแล้วอ่ะ อืม ก็พี่เองก็พี่เองใครอะ มันกระสุนเหรอ ไม่ให้หรอกนะกระสุนอะ กระสุนกระสุนไม่ให้หรอกนะ ให้แต่ให้แต่ปืน ให้แต่ความตาย อืม เอากระสุนไม่บอกกันเนาะ เอ้ยใครยิงวะ อยู่ใกล้ตาย
ดีกว่า
อ๋อตาย
โนดีกว่า
โอเค อยู่ไหนวะ ผมขอเน้นไม่พูดแล้วกัน ดูดีๆมันก็หันไปเองอ่ะหน้าจอ เออหันปุ๊บเจอคนปั๊บเอ้ยยิงวะ อ๋อหมอนั่นน่ะ ยิงโดนยากอย่างปืนนี้ ปืนนี้ผมไม่ค่อยชอบตรงที่มันมันมันไม่ค่อยแรงอ่ะ
เมื่อกูเยา
แต่ว่ามันยิงรัวดีนะเออแล้วมันยิงรัวดีมันยิงไม่ค่อยแรง มันยิงไม่แรงนะครับผมแต่ว่ามันยิงรัวดี นะครับผม มันยิงรัวดี เออเออหมอนั่นอะหมอนั่นอะอะไรอยู่
อยากจังดัง
ทำอะไรอยู่อะทำอะไรอยู่อะทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไร
ที่หน่อย
ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไร
เอาคุยแล้ว
เออว่า ต้องมาวัดเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อ๋อนี่อะไร
เธอไม่ได้อด
เอ๊ะอยู่ไหนแล้ววะ หายไปแล้วอ่ะ
ฉันสวยที่สุด
ใช้มือตีละ โอ้ย ใช้ปืนดีกว่า ใช้ปืนดีกว่า อืม ยิงงากหัวคมๆเลยสิครับ เฮ้ยนั่นน่ะเพิ่งเกิดด้วย มีโล่ เออมาสิมาสิ สิมาสิมาสิมาสิ โอ้ย อืมยิงตรงนู้น ไกลตายโอ้โห เราฆ่าคนไปสิบเอ็ดคนแล้วนะครับก็เหลืออีกสี่นาทีก็เหลือเวลาเยอะอยู่ ไหนวะ
ต้องรีบเล่นให้แบบถึงห้าหกเปอร์เซ็นต์น้ำให้เล่น
ไหนวะ ไหนวะเอ้ย มาสิมาสิ come on come on come on kill man on here อืม ตอนนี้กระสุนพี่เยอะครับ แต่ว่ามันแต่ว่า อาร์ พี จี เราไม่ใช้เลยอะ เราใช้แต่ปืนเออนั่นไงนั่นไง โอ๊ยใครยิงวะ นั่นไงไอ้เสื้อไอ้เสื้อเหลือง โอเค
เกิดได้แค่สอง
นั่นน่ะไอ้เสื้อเหลืองนั่นน่ะ เป็นไรฮะ เออ แก้แค้นแก้แค้นมาฆ่าเราได้ไง ไม่พูดดีกว่ามันจะได้ยิงมันมัน อืมอืม อ้อ ปืนมันแรงอ่ะ ปืนมันแรงจัด ปืนผมมันกระจอก ปืนมันยิงรัวดีนะแต่ว่า มันไม่แรง มันเบาเพราะงั้นคือมันเบาอ่ะมันกระจอกมากที่สุดกว่าเพื่อนแล้วปืนนี้ ที่ผมใช้อยู่แล้วมันยิงกลดีนะมันยิงรัวดีเอ้ยใครยิงวะ เฮ้ย เอ้ย เต้นด้วย เฮ้ยมีการเต้นด้วย ได้เฮ้ยหมอนั่นอะ มันเข้าบ้านใช่ไหม เราไม่เห็นใครเลยอ่ะเห็นแต่ เห็นแต่เสื้อเหลือง มันเต้นล้อเลียนเหรอล้อเลียนล้อเลียนใครอะครับหึ
อะไรพี่
ตายไปเลยสิ เต้นด้วย อืม อยู่ไหนวะ ไอ้เสื้อเหลืองโหดว่ะอยู่อันดับหนึ่งแล้วไอ้เสื้อเหลือง เอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทั้งด้านหลังด้านหน้า โอ้ไอ้เสื้อเหลือง มันเต้นโชว์อีกแล้วอ่ะ ได้ได้ได้ จำได้ว่ามันอยู่ทางนี้ ใช่ไหมแล้วนี่มันฆ่าคนไปยี่สิบคนแล้วมันลากฆ่าหัวใช่ไหม นั่นนะนั่นนะไอ้เสื้อเหลือง เออในที่สุดก็ฆ่าเองได้ นักล่าฆ่าหัว โอเค เฮ้ยดูในมินิแมปแล้วมันอยู่ตรงนี้ อืม โอ้โหปาระเบิดเหรอปาระเบิดเหรอระเบิดก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะรู้ไหม เออไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะ เสื้อเหลืองนึกว่าเนียนเหรอนึกว่าเนียนเหรอแต่ปืนมันแรงอะปืนอะไรวะ ปืนห้ากระบอก
รีบรีบเล่นถ้าจะเล่นอันนั้น
ไม่ต้องมาวัด แล้วเนี่ยมันทำอะไรเนี่ยมาตากแดดเหรอผิวดำเหรอผิวดำก็เลยมาตากแดดเหรอ
สดชื่นอ่ะมันสดชื่นนะ
ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ ใครยิงใครยิง
ขอโทษทีพอดีมันสด
มาสิมาสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่ไหนวะโอ้ย ไอ้เสื้อเหลืองอีกแล้ว มาสิมาสิอุ้ยเหลือสามสิบสี่วิแล้วทำไมเร็วจังเลยวะ นั่นน่ะ มันเห็นผมอยู่อยู่อันดับสอง เออ มันยิงแม่นจังเลยอ่ะ ทำไมสีมือมันเก่งจังเลยวะ เออ เออฆ่าได้แล้วที่โชว์หน่อย เอ๊ะเต้นโชว์เต้นโชว์ ปาแต่ระเบิดนะเราอ่ะ ปาแต่ระเบิดนะเราอ่ะ อืมหมดเวลาแพ้ อย่างน้อยก็ฆ่าได้ยี่สิบคนอ่ะ
เสื้อเหลือง
อย่างน้อยก็ฆ่าได้ยี่สิบคน
เสื้อเหลือง
ดูนี่สิคนที่ฆ่าได้แค่หนึ่งคน กระจอก
เพิ่งเข้ามาหรือเปล่าเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า
โอเค นะ ก็ตายประมาณนั้นแหละมันดี เราเล่นเซิร์ฟอะไรเนี่ย เซิร์ฟ อเมริกา พูดไปมั่วๆนั่นอะ เรามาเล่นโหมดนี้กันดีกว่า ยิงมันๆลักลากหัว แถมมีดาวด้วย ถ้าเราติดห้าดาวแสดงว่าเราโหด ถ้าเราติดหนึ่งดาวแสดงว่าเรากระจอกซีเราติดเท่าไหร่ ลืมไปนะมันแหลกนิดนึง ว่าโหมดเนี่ยมันชอบแหลกเนี่ยนะ นะ โอเคผมติดหนึ่งดาวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมติดหนึ่งดาวแล้ว นี่ครับผมติดหนึ่งดาวแล้วตรงนี้ติดหนึ่งดาวแล้ว เฮ้ยผมติดหนึ่งดาวแล้วนะครับ
โอ้ย โอ้ย
เสียงมันแบบเฮ้ย
อะไรติดเนี่ย
มีคนตายอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนอะ มีคนตายอยู่ตรงนี้อะบ้านหลังเนี้ย
ถุมน้ำหน้า
แสดงว่ามันต้องอยู่ฝั่งนี้ ทำอะไร ยืนหมุนสามร้อยหกสิบองศาไม่เข้าท่า แต่ว่าเสียดายแบบนี้มันไม่มีกระสุน ถ้ากระสุนหมดนี่โอ้ จบชีวิต แม่มันจะนักนะตอนนี้ผมติดสามดาวแล้ว อ่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าเราตายอ่ะแล้วเรามีดาวใช่ไหมดาวของเราก็จะหายไปเลย อืมพูดแค่นั้นนะ ดาวของเราก็จะหายไปเลย โอ้โห อ่า อาร์ พี จี ต้องมา ถ้า อาร์ พี จี นะมาบอกก่อนนะยิงยาก อาร์ พี จี เฮ้เพื่อน เดดนูตครับ What นัก ก็ด่าเขาว่านักล่าค่าหัวไม่ได้เนาะ เฮลิคอปเตอร์ค้างอยู่ตรงนั้น ผมว่ามันไม่ค่อยมันนะแบบนี้ ถ้าหน้าตาของเราเป็นแบบนี้แสดงว่าเราเป็นเอออะไรอะแสดงว่าเราเป็นแค่ เออเมืองคนคนปกติ คนกระจอกกระจอกปกติ นะ แต่เราจะไม่กระจอก อยู่ในห้างสรรพสินค้านั่นเหรอ แกนึกว่าจะหนีฉันไปได้นั่นเลย <laughs> อย่างนั้นก็ดีนะถ้าเราตายอ่ะกระสุนก็จะเพิ่มให้นะเพราะแบบนี้มันไม่มีเพิ่มกระสุน คิดว่าจะหนีแล้วสตาร์ของฉันไม่ได้เหรอ กระจอก อยู่ไหนแล้ววะ พังตัวเหรอ พังตัวเหรอ เฮ้ยนั่นไง มันยิงใครอีก ว้ายมันตัวมันติดห้าดาว เฮ้ยมันโหดมันฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ยสมควรจริงๆที่ชื่อว่านักล่าค่าหัว หมอนั่นบอก นี่ เรียบร้อยมันต้องเก็บเงินเงินไม่มีประโยชน์ เฮ้ย มันเกิดตรงนั้น มันเกิดเหมือนผมเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โมนี่แต่มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ กระสุนหมดเหรอ กระสุนหมดเหรอเอ็งไปตายเถอะเพราะเอ็งตายปุ๊บกระสุนมันจะเพิ่มแล้วดาบเอ็งก็จะหาย มันไม่ค่อยมัน จริงมันไม่ค่อยมัน แถมคนเล่นน้อยด้วยนะคนเล่นน้อยมันก็เลยไม่ค่อยมัน แทบจะไม่เห็นคนเลย มันไม่มันไง มันคุยกันได้นะแต่ว่ามันดูโบราณโบราณจังเลยที่คุยช่องแชทเนี่ยโบราณจริงๆฮะ ขนาดเล่นสองตาเนี่ยดูสิ สิบหกนาทีแล้วอะ สงสัยมีแรงกำลังใจกับช่องพี่ชักกี้เช็ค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 กี้หมอแจ็คหมอแจ็ค หมอแจ็คครับมีคนเป็นโรคเอ๋อ หมอแจ็คครับไอหมอนี่เป็นโรคเอ๋อครับ มันมัวแต่ย่องเหมือนเป็นโรคเอ๋อเลยบ้าระเบิดเหรอ ระเบิดเหรอ ระเบิดเหรอ เฮ้ยมันหลบจุกว่ะมันจุกมันติดสองดาวอ่ะ กระสุนใกล้หมดอยู่แล้ว มันหลบจุกอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ ปวดหัวกับคนนี้จริงๆมันจุกเก่งอ่ะ มันไม่มันนะเออมันไม่ค่อยมันอ่ะออกดีกว่า อ่ะคนไหนเนี่ย เอ๊ะ
I M F B I.
ยังไงครับ นี่คือคำที่ผมเขียนว่า I am F B I
I M F B I.
ยังไงนะครับ ถ้ามันไม่ได้ยินก็เปิดเสียงให้ดังเลย
I M F B I.
มันก็ดังเกิน โอเค งั้นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Dude Theft Wars ที่จริงแล้วเกมชื่อนี้ชื่อว่าเกม Dude Theft Wars นะ อืมสำหรับโหมด Multiplayer ก็สำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ใครอยากให้ผมทำรายการยิงปืนแบบนี้อีกนะ ก็ก็กดไลค์หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ นะครับผม โอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ทีนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย